ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความของอาจารย์แก้วสรร อติโพธิมานำเสนอครับ กระแสก้าวหน้าตาสว่างของพรรคสีส้ม นายแก้วสรร อติโพธิ นักวิชาการอิสระ อดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เผยแพร่บทความเรื่องกระแสก้าวหน้าตาสว่างของพรรคสีส้ม มีเนื้อหาดังนี้ ถาม ทำไมคุณกมลาแฮร์ริสถึงกระแสแรงมากในหมู่หนุ่มสาวอเมริกัน ตอบ การหาเสียงเป็นเรื่องของการชูธงแล้วโบกเรียกผู้คนให้มาสนับสนุน หนุ่มสาวทุกยุคถูกดึงดูดได้ดีด้วยธงก้าวหน้า ส่วนก้าวไปทางไหนจึงจะได้ชื่อว่าไปข้างหน้านั้นก็แตกต่างกันไปสำหรับหนุ่มสาวชาวอเมริกันยุคนี้แล้ว ธง woke ในมือกมลาแฮร์ริสแทงใจดำได้มากๆเลย ถาม อะไรคือกระแส woke ในอเมริกา ตอบ คำนี้แปลตรงตัวก็หมายถึงการตื่นรู้ เดิมทีใช้ปลุกระดมคนผิวสีให้ตื่นรู้ถึงการถูกกดขี่ในสังคมอเมริกัน ต่อมาก็นำมาใช้ขยายถึงความตาสว่างตื่นรู้ต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคนานา ไม่จำกัดเฉพาะการต่อสู้ของคนสีผิวอีกต่อไป จนอเมริกันรวมเรียกกระแสเหล่านี้ว่าเป็น woke culture เลยทีเดียว ถาม ปัจจุบันขยายครอบคลุมถึงการต่อสู้กับปัญหาใดบ้าง ตอบ นอกจากสิทธิดั้งเดิมพื้นฐานต่างๆแล้ว ก็มีสิทธิที่ฮิตขึ้นมาใหม่อีกไม่น้อย ทั้งสิทธิในเนื้อตัวร่างกายของผู้หญิงที่จะทำแท้งได้โดยเสรี สิทธิของเพศที่ 3 สิทธิทางมนุษยธรรมของผู้อพยพที่ต้องต้อนรับเลี้ยงดู สิทธิของสตรี แล้วเลยขึ้นไปบนท้องฟ้า จนถึงสิทธิในโลกที่ชั้นบรรยากาศไม่ร้อนไม่รั่วด้วย ถาม ลามไปถึงยูเครนด้วยไหม ตอบ นั่นเป็นสิทธิในระบอบประชาธิปไตยของมนุษยชาติ ที่มนุษย์ในอเมริกาต้องช่วยกันดูแลปลดปล่อยโดยไม่มีพรมแดน ถาม ฟังดูแล้วพรรคสีส้มบ้านเราก็ชูธงก้าวหน้าตาสว่างแบบนี้เหมือนกัน ตอบ ผมว่ากระแสเดียวกันล่ะครับ ทั้งสิทธิของแรงงานพม่าที่สังคมไทยต้องวิตกดูแล สิทธิของเพศที่ 3 ที่จะแต่งงานได้ เสรีภาพในโรงเรียน รวมถึงสิทธิที่มนุษย์เช่นฝรั่งจะข้ามชาติมาร่วมมือต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยไทย ทั้งหมดนี้พรรคส้มไทยสมาทานชูธงมาแล้วทั้งนั้น ถาม Woke ในอเมริกา ชูธงสิทธิ์ดูหมิ่นประมุขด้วยหรือไม่ ตอบ ธงนี้มันไม่แทงใจดำในสังคมอเมริกา ไม่เหมือนธงเลิก 112 ที่เป็นธงหลักของ Woke ไทย พวกนี้เขาโบกธงไปแล้วว่า ถ้าคนไทยไม่ตาสว่างเรื่องนี้ก็จะดักดานเป็นทาสไปตลอด เขาลากธงนี้ย้อนขึ้นไปถึง 2475 ต่อกับกระแสคณะราษฎร จนทำให้ดูขลังเป็นภารกิจประวัติศาสตร์ขึ้นมาเลยทีเดียว ถาม เดินตามพวก woke แล้วเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนเมืองได้ไหม ตอบ เปลี่ยนโลกในโลกโซเชียลได้ แต่โลกจริงๆนั้นไม่มีความหมาย woke ไทยทำได้อย่างเก่งแค่จลาจลระลอกใหญ่ หรือชนะเลือกตั้งเป็นครั้งคราวเท่านั้น กระแสพวกนี้ทำงานปฏิวัติจริง จัดตั้งจริง ตายจริง แบบเหมาเจ๋อตุงไม่ได้ ครั้นจะทำให้ทำงานบริหารจริงจนสร้างโลกใหม่ได้จริง แบบเติ้งเสี่ยวผิงก็ทำไม่ได้อีกเหมือนกัน ถาม วันนี้ก็เลยต้องเดินหน้าสร้างแพ็กเกจรัฐธรรมนูญใหม่ต่อไป ตอบ woke เป็นพวกที่ถูกจองจำติดอยู่ในกรงความคิด ถ้าไม่ติดอยู่ในกรงป่านนี้ก็ยอมแขวน 112 จนได้เป็นรัฐบาลไปแล้ว คุณเห็นไหม ขนาดไปเยี่ยมชาวบ้านที่จมน้ำต่อหน้าต่อตา หัวหน้าพรรคส้มเขายังไม่ยอมมีอะไรติดไม้ติดมือไปช่วยบ้างเลย เขาประกาศว่าเราคนไทยต้องไม่ยอมอยู่ในวัฒนธรรม อุ้มชูสร้างบุญคุณกันอีกต่อไป นี่คือตัวอย่างของกรงความคิดที่ชัดเจนมากๆ ถาม แล้วอย่างนี้คนไทยรุ่นใหม่ก็จะก้มหน้าก้มตาเลือกพรรคส้มต่อไป ตอบ ก็น่าจะเป็นเช่นนั้น ได้เลือกจนรู้สึกโก้และก้าวหน้าแล้ว ก็เดินออกจากคูหามาเล่นเฟซบุ๊กกันต่อไปเช่นเดิม ชีวิตนี้อย่าไปคิดซีเรียสกับความจริงและทางเดินอะไรจริงๆให้ปวดกระบาล ประเทศนี้สังคมนี้มันดักดานจนไม่มีอะไรให้ผูกพันแล้ว ถาม เลือกตั้งคราวหน้าพรรคส้มก็มาท่วมอีก ตอบ ผมว่าไม่แน่นะครับ คราวหน้าขออย่าให้เห็นหน้าพวกวากอีกก็แล้วกัน ถาม หน้าใครครับ ตอบ ก็หน้าลุงลุงที่ชอบวากไงล่ะครับ หน้าคนพวกนี้มันสร้างกระแสปิดสวิตช์ได้แรงมากๆ เลือกตั้งคราวที่แล้ว ป้อนคะแนนให้พรรคส้มได้ท่วมท้นจริงๆ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty